จัดกันจะได้ก็เอาเลยเอาไปเหมือนถ้ามัน เอาไปเหมือนอันได้อันคนจะตายคนใกล้
รักษาประการแรกก็รักษาก่อน ถ้ามันบ่หายก็เป็นบ้าตามใจมันจะก็
มันถึงเป็นบ้าอยู่แล้วมันกินตั้งแต่ม.3 มากินยา ตายเลยยายน่าจะตายคนละ ถึงอ่อนเมื่อแต่เหมือนโทรคนเดียวเนี่ยสุดโทร 191เนี่ย แม่มันจะเป็น
ก็บ่ได้อยู่บ้าน
อยู่บ้านเจ้าอยู่เดี๋ยวนี้
อยู่บ้านก็บ่ได้
ปัดทอดขาดตายตะเหมือนนะ ตู้สามหลังมันปืดซ้อหาแม่เนี่ยก็นี่แม่เข้าใจลบไปลบบ้านเขาบนไหน ถึงได้ยินเสียงมันแล้วจะเป็นล้มแล้วตายเลย
ไปแจ้งเลยมึงว่าผมแม่นบ้านมัน นี่มันกับบุ๊กนั่นนะเดี๋ยวนะเนาะแล้วเดี๋ยวป้าแป้งก็หนานไปแจ้งความเลย ถ้าบ่แจ้งก็ไม่เขามาแล้วนะตายไม่ตายนะ
ตายไม่ตายแม่นะ
เสียหายนะที่เลย
นี่ป่อแป้งปุ่นป่อแป้ง
นี่นะ
ตั้งแต่ตะคืนมันกินเหล้า
ครับ
มันก็บ่หลับบ่นอนเนาะแหวกถนนเต็มหมดเนาะ
ที่เขาป้าที่เขาเข้าไปมันกำมีดอยู่ให้เมื่อกี้ไหมครับ
สามรอบ
ติดต่างเขาเนี่ยจ้อง
สามเนี่ยสามรอบ เนี่ยยายสามรอบ ยายอยากกินให้ตึงบ้านน้ำเย็นก็ใส่ให้เขาก็นึ่งให้ อีปูกับ อันนี้นะอย่านะ หักมันนะเขาเข้ามาเขามาบุก แค่นั้นนะให้เขาอย่างเขาก็นั่น
ทั้งที่เขาเนี่ยเขากิน แล้วก็ จมเรื่องอย่างครับ
นั้นของมันอ่ะขึ้นหูจนเก่ง ถามเขาเถอะ
มันกินคนเดียวมันก็ครับกินเหล้าเนี่ย
กินคนเดียว ขี้ขวดมันก็กินคนเดียวกินยาบ้าเห็น เขามาก กินยาม่าถ้ากินยาม่านี่รักทั้งกำ แต่คืนนี้มันพยายามมีน้อย ซื้อเหล้ามากินสองขวด อีแม่ก็อยู่เนี่ย มาแล้วแม่ก็เอาน้ำเย็นไปให้กินมันก็นั่งกินแค่นั้น วันนี้แม่มันว่า อยู่บ้านกันเด้อ จะเอาเนี่ยมีเนี่ยอย่างมาให้กิน
แล้วพ่อแม่ไปอยู่ไหนมั้ง
พ่อตายปีตายนะ แม่อยู่บ่ได้
แม่กลับไปพักอยู่ในเวียงพุ่น
ใจไปขายครัวที่โรงพยาบาล
อ๋อครับ
แม่นะ ก็ส่งตังมาให้ลูกทุกวันนะส่งกับข้าวมาให้ลูก ถ้าส่งมาแล้วก็ถ้าอันนี้ก็กำขวางแล้วล่ะ ถ้วยจ้อนกินแล้วก็ ว่าง ยะ เนี่ย ล่างเก็บ ห้องมากิน กำขวางหมดบ่หูเนี่ยจะได้มาเดียว ปัวไข่ยะเลย ลูกนี่กะติเขา ทักยาย เนี่ยแม่ยายย้ำมารวมมาเกลือซื้ ไว้ตะวาแล้ว ให้อยู่บ่ได้วิ่งจอนๆ ไปหมด ไหนบ่ฮู้ โคกโหด เนี่ยเต็มบ้านเต็มจอน ออกลงมาบ่ได้อะ ก็ว่ายอลงมาว่าให้มันก็กลัวเนี่ย ทุกวันอะ 2 วัน 3 วันเอาอะ มันคงแย่จะได้ 2 วัน 3 วันก็เอาอะ น่ะ โคกกะเหี่ย หยังกะเหี่ย
มันเกียร์ใส่ก่อน
ไปได้ ไปได้ มีชื่อนะเกียร์อะ
หลังก็ได้ จะเป็นหยัง มันจีถ้าที่นี่มันจีเป็นหยัง มันจีเป็น
แต่วันนี้ไม่ได้กินยาคอนะครับเลย หมดแล้วหมดนะ ครับ
เขาก็ต้องหนีมันก็ฆ่า
ครับ เขานะ ผมอยู่บ่ได้ เพราะว่าผมก็สมบูรณ์เนี่ย ครับ โอ้ บ่ได้จะได้ ชาวบ้านไม่ให้ผม แต่ผมเชื่อเขาจะแปลงไม่ มันก็จะทำร้ายเห็นไหมนะ
ครับ
เจ้าบ้านเจ้าจองบ่ได้รับเลยนะ
วันไปนะ เปิ้นก็ไป
นี่ครับ ประตู
แล้วนะ ประตูอะยัง หัวเพิ่น
อันใด
ว่าหลังนี่ พุ่นหลัง
พุ่นหลังนะ สองหลังทำได้นะ
นี่ ไหนคือมันอะไร นี่ ยิงมันก็แล้วนะ
นี่มันเก่งไปไม่ได้กลัวไปขึ้นไหม
เออ